คาซูโตะ อิโอกะ ประกาศสละแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ เตรียมเปิดศึกรีแมตช์กับทางโจชัว ฟรังโก โดยล่าสุดนั้นสื่อจากญี่ปุ่นระบุว่าล่าสุดคาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลก สี่ รุ่นชาวญี่ปุ่น ได้ทำการสละตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ลงแล้ว เนื่องจากไม่ต้องการทำตามคำสั่งของ ดับเบิลยู บี โอ ที่ต้องการให้เขาชกกับแชมป์โลกไฟบังคับ อย่างจุนโตะ นากาตานิ โดยแผนการต่อไปของทางอิโอกะก็คือ การชกรีแมตช์กับคู่ปรับเก่า โจชัว ฟรังโก ที่เป็นแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ อยู่ เดิมทีแล้ว คาซูโตะ อิโอกะ ควรที่จะชกล้มแชมป์กับทางฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา แชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี แต่ไฟล้มแชมป์ของเขากับโจชัว ฟรังโก เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ดันจบลงด้วยการเสมอ ส่งผลให้อิโอกะต้องการที่จะเคลียร์กับทางฟรังโกให้จบก่อน ก่อนที่เขาจะไล่ล่าเข็มขัดเส้นอื่นต่อไป ส่วนทางจุนโตะ นากาตานิก็มีความเป็นไปได้ ที่อาจจะได้ขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ กับสองผู้ท้าชิงลำดับถัดไป นั่นก็คือ แอนดริว โมโลนีหรือทางโคเซ่ ทานากะ แต่เนื่องจากแอนดริว โมโลนีมีสถานะเป็นผู้ท้าชิงอันดับที่หนึ่งของ ดับเบิลยู บี ซี และเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากชิงแชมป์โลกกับทางฮวนฟรานซิสโก เอสตราดามากกว่า ก็ทำให้มีโอกาสสูง ที่ไฟท์ชิงแชมป์โลกคนใหม่ของ ดับเบิลยู บี โอ รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ จะเป็นการพบกันระหว่างนักชกญี่ปุ่น จุนโตะ นากาตานิ กับทางโคเซ่ ทานากะนั่นเอง